แม่ ถ้าแม่มีลูกของตัวเอง เขาก็คงทำแบบนั้นเหมือนกันนะ ผมไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้น ก็แค่ทำในสิ่งที่ผมต้องทำก็เท่านั้นเองแหละแม่
ตามแผนของเรานะ ฉันแอบเปลี่ยนผลตรวจแล้ว คาริน่าน่ะเชื่อฉันมาก แต่ฉันไม่คิดว่าคาริน่าจะพยายามครอบครองสมบัติ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ เราอยู่เฉยไม่ได้
ก็ใช่นะ ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนของเราใช่ไหมอะแม่ เมื่อคาริน่าเชื่อใจแม่แล้ว เราเนี่ยจะได้ทุกอย่างที่ต้องการเลยล่ะแม่
นี่กล้าดียังไง คิดเลย ว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆนะ ฉันจะทำให้เธอจะต้องตกนรกทั้งเป็นฉันจะทำให้เธอต้องทรมานถึงตาย และฉันไม่มีทางที่จะ ปล่อยเธอไปง่ายๆหรอกนะ สิ่งที่คาริน่าทำนะมันถูกต้องแล้ว สัตยาซาวาน นรกของเธอน่ะมาถึงแล้ว เตรียมตัวไปจากบ้านนี้ได้แล้ว อีกไม่นานหรอกนะ ดีจังเลยนะสัตยาที่เธอมาขออะไรแบบนี้ ถ้าเธออยากจะขอแล้วก็ทำไม เธอถึงไม่ขอจ้ะล่ะ ฉันอาจจะเมตตาก็ได้นะ
โอ้เยี่ยมเลย ทำได้ดีจริงๆแม่ แม่นี่สุดยอดจริงๆเลยนะแม่เนี่ยเล่นใหญ่เหมือนรัชดาลัยเลยอ่ะดีมากๆไม่งั้นพวกเราตายแน่เลยอ่ะยอมเลยแม่แสดงให้ดีมากเลยนะไปเป็นดาราไหมอ่ะ <laughs> ดีมาก
ป้ามิตุลคะ ช่างมันเถอะ จะลำบากทำไมกันล่ะคะป้า คุณย่าคะ ช่างมันเถอะ ลุกขึ้นนะคะ ไม่มีใครต้องลำบาก
พวกนั้นต้องทำงานบ้าน ทำไมจะต้องให้เธออยู่ฟรีๆกันด้วยเล่าใช่ไหมะ สัตยาที่รัก อย่าห่วงไปเลยนะ เพราะว่าฉันน่ะไม่ให้เธอทำงานหรอกแค่ ปรนนิบัติฉันก็พอแล้ว แต่ว่าถ้าอยากจะช่วยคนพวกนี้น่ะก็แล้วแต่แล้วกันนะ เพราะปู่เธอน่ะ เซ็นมอบสมบัติให้ฉันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเธอ ก็คงต้องเซ็นใบหย่าเพื่อฉัน เหมือนกัน
เราไม่ได้โง่นะ เราสามารถเลี้ยงตัวเองได้ เซ็นเอกสารหย่าเหรอ
โอเคงั้น ทุกคนก็ไปอยู่ที่ชุมชนของสัตยาเลยสิ ถ้าอยากจะอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องทำงาน ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไปซะ
โอเค เราจะไปจากบ้านหลังนี้ก็ได้ เราจะไปอยู่ชุมชนของสัตยา
สัตยาอยากจะจนอีกครั้งหรือไงกันนะ สัตยา ฉันไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะ เธอ จะอยู่ได้เหรอ ในเมื่อเธอชินกับความรวยแล้วนี่เพราะว่าเธอนะอยากจะใช้ชีวิตหรูหรา มาโดยตลอดนี่นะและแบบนี้จะกลับไปได้เหรอ จะทิ้งมันได้จริงเหรอ
ไม่ผมไม่ไป ผมไม่ไปจากบ้านหลังนี้ ไม่มีทาง
ได้ยินไหมล่ะมาฮิ สัตยาก็ชินกับชีวิตแบบนี้ไปแล้ว เขาไม่ไปจากบ้านนี้แน่นอน ส่วนเธอไปทำงานซะไปได้แล้วไปซะสิ
เป็นอะไรไปเนะฮะ พูดจาไร้สาระอะไรของเธอกันเนะ
เธอจะสั่งฉันว่าห้ามพูดนั่นพูดนี่ได้ยังไงกันเหรอฮะมาฮิ ฉันพูดแบบนั้นเพราะฉันเนี่ยมีเหตุผลเธอเนี่ยไม่เข้าใจเองอะนะเธอจะเป็นเมียฉันได้ยังไงล่ะ
เหตุผลเหรอ เธอชินกับชีวิตแบบนี้ ก็เลยไม่อยากจะไปกับฉันอย่างนั้นใช่ไหมสัตยา
เธอไม่ต้องมาบอกว่าฉันต้องทำยังไงนะมาฮิใช่ฉันชอบอยู่ที่นี่ ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายด้วยเข้าใจหรือเปล่าเล่าฉันไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วรู้เรื่องนะ
ฉลาดมากเลยนะคารีนา ง่ายๆแค่นี้ สองคนนี้ก็ทะเลาะกันได้เลย ว้าว นี่ประหยัด นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น อีกไม่กี่วันฉันจะทำให้ สองคนนี้ต้องหย่ากัน จริงเหรอ โอ้ว้าว มาเถอะ
สัตยาเราจะอยู่ในบ้านที่อบอุ่นเท่านั้นนะถ้าเธอไม่เข้าใจก็อยู่ไปเลยฉันไม่อยู่หรอก ฉันไปเอง
ก็ได้เลย เธอไปเลย ฉันไม่ห้ามอยู่แล้วฉันบังคับเธองั้นเหรอจะไปไหนก็ไปสิฉันไม่ตามเธอไปด้วยหรอกนะอยากไปชุกๆก็เชิญเลยเข้าใจหรือเปล่าล่ะฉันไม่ไปกับเธอด้วยฉันไม่อยากลำบากอีกแล้วฉันชอบที่นี่ฉันจะอยู่ที่นี่
สัตยา โอ้พระเจ้า เขาเป็นอะไรไปนะ สัตยาไม่มีทางเปลี่ยนไปได้ จริงนะคะคุณท่าน สัตยาไม่อยากจะไปจากบ้านนี้ เขาจะอยู่กับคารีนา เขาอยากจะใช้ชีวิตหรูหรา เขาไม่อยากจะไปสลัมกับเราหรอกค่ะ ฉันบอกเลยนะถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ลองถามมาฮิดูเลยจริงไหมล่ะมาฮิฮะ นั่นไงสัตยามาแล้วทำไมไม่ถามเขาล่ะ
คารันเวีย เก็บกระเป๋า เก็บกระเป๋า เราจะต้อง ไปจากที่นี่ เราต้องไป จากที่นี่ ตอนนี้เลย รีบไปเก็บกระเป๋า
ปู่จะให้ผมไปกับปู่ได้ยังไงกันล่ะทำไมเราต้องไปด้วยล่ะ นี่บ้านเรานะไม่ใช่บ้านคาริน่านี่บ้านปู่นะ ปู่กับพ่อเนี่ยทำงานหนักสร้างมันมานี่คือบ้านของผมอ่ะผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ผมใช้เวลาหลายปีในสลัมผมมาที่นี่เพื่อกลับไปงั้นเหรอว่าไงปู่ รู้ไหมว่าการอยู่สลัมมันเป็นยังไงกันล่ะ เราต้องลำบากไฟฟ้ายังไม่มีใช้เลยอ่ะเราต้องเข้าคิวรอทุกอย่างอ่ะ ไม่ได้หรอกปู่ผมไม่เอาอ่ะ ปู่ไปอยู่ที่นั่นไม่ได้หรอกนะคิดว่าปู่จะอยู่ที่นั่นได้เหรอคิดถึงผมบ้างสิปู่อยากให้ทายาทของคุรนาไปลำบากอย่างนั้นเหรอปู่ลองคิดดูบ้างสิ กฎหมายอ่ะเราก็ทำได้นี่แต่เราไม่ได้ไปจากบ้านหลังนี้แน่นอน ปู่ผมจะอยู่ที่นี่ใครจะคิดอะไรก็ช่างนะผมไม่สนใจทั้งนั้นผมไม่ไปหรอกนะไม่ไปเด็ดขาด
หุบปาก ไม่ต้อง พูดแล้ว แกมันบ้าไปแล้ว
ก็ได้ปู่ ถ้าปู่ต้องการอย่างนี้เนี่ย ผมโอเค แต่ผมบอกให้นะ ที่นี่เนี่ย คือบ้านของผม ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ จะทำอะไรก็ทำกันเลยเชิญ
ไม่ ปู่ มองคนผิดแล้วล่ะ ปู่มองหลานปู่ ว่าเป็นคนดี
คุณปู่คะ ไม่เป็นไรนะคะ สัตยาน่ะ ไม่ไปก็ช่างเขาสิ เราจะไปให้สัตยาอยู่ที่นี่แหละ เราจะไปจากที่นี่กัน
ผมรู้สึกแย่แม่ แย่มากๆเลย การเห็นครอบครัวผมไปจากบ้านเนี่ย มันทรมานนะแม่ แต่มันจำเป็นมาก เพราะว่าถ้าครอบครัวผมอยู่ที่นี่แล้วผมเจ็บปวด ผมจะทำงานยาก ผมจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ผมไม่ยอมแพ้หรอกนะ เพราะว่าพวกเราต้องไปจากบ้านนี้ ถ้ามาฮิไปกับปู่ ไปจากคาริน่า หลังจากนั้นเนี่ย ผมจะอยู่ที่นี่กับคาริน่า ถ้าได้โอกาส ผมจะไล่เธอออกจากบ้านหลังนี้ไป แล้วเรื่องทั้งหมด มันก็จะจบลง แต่ตอนนี้เนี่ย ผมต้องทำในสิ่งที่ผมไม่อยากทำ ผมไม่อยากเห็นทุกคนเดินออกจากบ้านหลังนี้ไป มันทรมาน ทรมานหัวใจผมที่สุดเลย
ไม่ใช่เวลาจะมาเสียใจนะสัตยา เธอจะต้องเข้มแข็ง
ฉันต้องยอมรับเลยนะ ทำฉันประทับใจจริงๆ ฉันรู้ว่าสัตยาน่ะไม่มีทางเปลี่ยนไปได้อยู่แล้ว เขาต้องวางแผนอะไรเอาไว้แน่ๆเลยล่ะ เธอพยายามเสียสละเพื่อเราเหรอสัตยา ทำไมถึงทำแบบนี้กันล่ะ
เพื่อความรักนะ เขาทำได้ทุกอย่าง
ฉันมีศักดิ์ศรีนะครอบครัวฉันมาก่อนเสมอฉันไม่ทำดี ฉันก็ทำตามหน้าที่นะไมอย่าว่าฉันเลยนะ ไม เธออย่าโกรธฉันนะ ฉันปิดบังเธอ ฉันอยากจะบอกเธอแต่ฉันไม่มีโอกาสบอกเลย ความจริงก็คือแม่เธอกับฉันร่วมมือกัน ฉัน คงทำอะไรไม่ได้ถ้าแม่เธอไม่ช่วย แม่เธอช่วยฉันมา เธอช่วยฉันมาตลอดฉันปิดบังเธอแม่เธอป่วย แม่เธอเนี่ย เขาเป็นมะเร็ง แต่ฉันน่ะช่วยไว้ ทีนี้เนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยสัตยากับหนูเอาไว้ ขอบคุณนะคะแม่ เรามาลืมเรื่องเก่าๆแล้วเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะ
มาฮิ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วนะ เราต้องการให้เธอช่วย เธอจะต้อง พาทุกคนเนี่ยไปจากที่นี่นะ ป้า คุณปู่ แล้วก็เธอ ต้องไปจากที่นี่ ดี ดี
หลังจากแกไป เรานี่แหละที่จะสั่งสอนนางคาริน่าเอง เพื่อที่จะทำแบบนั้นเราจะต้อง ให้คนคนหนึ่งปรากฏตัว สัตยา เธอรู้ใช่ไหม ว่าเราต้องทำอะไร ต่อไป
แน่นอนอยู่แล้ว
สัตยาเธออยู่ที่นี่นะแต่ว่าเรานะ ไม่สามารถอยู่กับเด็กคนนี้ได้หรอกนะขอให้เธอโชคดีก็แล้วกัน พวกเราไม่อยากจะอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกแล้ว
ชัยชนะแรกของเรา เราทำให้สัตยาทำตาม ที่เราต้องการได้ เฮ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไฟเป็นอะไรเนี่ย ใคร นั่นใครนะสัตยาหรือเปล่า นั่นเธอเหรอ นี่ฟังนะออกมาเถอะนะอย่ามาแกล้งฉันเลยออกมาได้แล้ว
ฉันไม่ใช่สัตยา ฉันสิทธาต สิทธาคูรณะ นี่บ้านฉัน ครอบครัวฉันอยู่นี่ ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ เป็นของฉัน สมบัติทั้งหมดเป็นของฉัน จำฉันได้ไหม เธอจำได้หรือเปล่า แม่เธอรู้จักฉันดีเนี่ย ชาบนาม แม่เธอเนี่ย แม่เธอพยายามที่จะทำลายฉันนะ ฉันช่วยครอบครัวเธอไว้ทุกครั้งเลยนะ แล้ววันนี้ ฉันต้องมาปกป้องครอบครัวฉันอีกครั้งหนึ่งเธอคิดว่าฉันตายแล้วสิ แล้วฉันเนี่ย จะทำอะไรไม่ได้อย่างนั้นน่ะล่ะ ฉันกลับมาแล้วไงเล่า ฉันจะฆ่าเธอ ถ้าเธอพยายามทำร้ายทุกคนเธอจะตาย ตายเหมือนแม่ของเธอฉันจะฆ่าเธอเองฉันจะฆ่าเธอเองกับมือฉันนี่แหละ